สวัสดีครับเพจบอกข่าวปิดทองฝังลูกนิมิตแจ้งข่าววัดปิดทองฝังลูกนิมิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัด นครราชสีมา วัดหนองรังกาตำบลโคกกรวดอำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วัดบ้านเก่าตำบลบ้านเก่าอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วัดโนนพัฒนาตำบลโนนไทยอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาปิดทองฝังลูกนิมิต วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วัดเขาพญาปราบตำบลตะขบืออำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วัดป่าดอนใหญ่ตำบลกุดพิมานอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วัดบ้านโจดตำบลท่าเยี่ยมอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วัดป่าไตรสิกขาตำบลชุมพวงอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วัดหนองโข่ตำบลกุดจอกอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วัดทองหลางใหญ่ตำบลโนนประดู่อำเภอสีดาจังหวัดนครราชสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านใดมีข้อมูลเพิ่มเติมวัดที่ผมไม่มีข้อมูลลงในคอมเมนต์เพื่อบอกต่อได้ครับหรือข้อมูลวัดที่จะปิดทองในปีหน้าแจ้งได้ครับผมจะรวมวัดที่จะปิดทองฝังลูกนิมิต ให้ให้ได้ทุกปีท่านใดมีข้อมูลว่าวัดไหนจะปิดทองฝังลูกนิมิตแจ้งได้ที่เพจบอกข่าวปิดทองฝังลูกนิมิตแจ้งวัดตำบลอำเภอจังหวัดมีรูปบรรยากาศในวัดหรือรูปวัดจะของพระคุณเป็นอย่างยิ่ง